วันนี้จะมาลองกินชมอยครั้งแรก เห็นคนเขารีวิวมานานมาก แล้วก็เป็นตัวดังของอเมริกาด้วย ไงชิมตัวแตงกวาก่อนเปรี้ยวเขาบอกให้ใส่ทุกอย่างเข้าไปด้วยกัน อันนี้เนี่ยจะเป็นเยลลี่ อันนี้เป็นอะไรนะ แทงงี้เหรอ บะเปรี้ยวๆ ใส่ลงไป น้ำเปรี้ยวๆ ผงที่เขาแถมมาให้โรยไปโรยไป อุ้ย แล้วก็อันนี้อะไรนะ โรลอัพอะที่เป็น candy อุ้ยนี่หอม โรบนแตงกวา เติมเข้าไป กิน กินวันนี้เปรี้ยวถึง เปรี้ยวต่ออีก2วัน เอาผงเพิ่มแซ่บ